ถ้ามีคนถามนะครับ ทำอะไรอยู่ว่างคุยไหมนะครับเราควรตอบยังไงดี นะครับสมมติมีใครถามว่าเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับว่างคุยไหมว่างคุยไหมต่างๆคุณก็ถามแค่ถามกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า คืออันนี้ อธิบายนิดหนึ่งนะคนที่มีอาการแบบนี้กำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง คุณเนี่ยแคร์มากไปแสดงว่านะถ้าเกิดคำถามแบบนี้ในใจนะครับเพราะว่า ขอไป มีคนถามครูเยอะมากอาจารย์เขาทักมาแล้วควรตอบยังไงดีเฮ้ยตกใจมากเลยเฮ้ยตอนนี้ตัวลีบแล้วไม่รู้จะทำยังไงควรคุยกับเขายังไงดีต่างๆไม่ใช่เป็นตัวเองไว้ครับ นะครับเป็นตัวเองเข้าไว้ครับ คือคุณอย่ามานั่ง ประดิษฐ์คำเพื่อให้เขาถูกใจต่างๆไม่ใช่เป็นตัวเองเอาไว้ นะครับเป็นตัวเองเอาไว้ นะทำอะไรอยู่ว่างคุยไหมต่างๆก็แค่ถามกลับไปคำเดียวมีอะไรหรือเปล่านะครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวมันก็ตอบกลับมาเองเป็นตัวเองเข้าไว้ครับนะอย่ากลัวว่าอ๋อเดี๋ยวฉันตอบคำนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันเงียบเดี๋ยวมันดองแคบไม่ใช่ ไม่มีผู้เลือกคนไหน นะครับไม่มีผู้เลือกคนไหนมานั่งกลัว ว่าเขาจะไม่ตอบกลับมา คือเดี๋ยวเขาเซ็นได้ทันทีเลยพอเขาทักมาเนี่ยแล้วสมมติ เขาเห็นแล้วมันแจ้งเตือนแล้วว่ามันส่งเข้ามาในแชทของเราแล้วเนี่ยครับ แต่เราไม่ตอบเนี่ยครับเขาเซ็นได้ครับว่าคุณกำลังคิดอยู่คุณกำลังหาคำตอบคุณต่างๆว่ามานั่งประดิษฐ์คำอยู่ไม่ได้ครับเพราะถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยอีกฝ่ายก็จะเซ็นได้สุดท้ายก็จูนกันไม่ติด นะครับใครเป็นแบบนี้นะพยายามนะครับนะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ